สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้หลายๆคนคงกำลังเริ่มวางแผนการเดินทางท่องเที่ยวทั้งเมืองไทยและต่างประเทศกันอยู่ใช่ไหมคะ และก่อนที่การเดินทางครั้งต่อไปของเราจะเริ่มต้นอีกครั้ง คลิปนี้มายอยากจะพาทุกคนไปเที่ยวเมือง Munich และ Salzburg กันค่ะ เพื่อจะได้เป็นไอเดียสำหรับใครที่กำลังวางแผนเที่ยวอยู่ และยังไม่เคยไปสองเมืองนี้กันนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มายด้วยนะคะ การไปเยอรมนีในครั้งนี้มายใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งเดือนเต็มเที่ยวไปยังเมืองต่างๆทั้งในประเทศเยอรมนีและประเทศใกล้เคียง ซึ่งทริปนี้มายและเพื่อนได้พักอยู่ที่บ้านพี่น้องพี่สาวที่น่ารักที่อาศัยอยู่ที่เมืองเมิร์กลิงเกนเมืองเล็กๆในลูดวิสบวกที่อยู่ติดกับทางตอนเหนือของสตุตการ์ดค่ะ ส่วนการเดินทางไปยัง Munich นั้น ไม่ได้ขึ้นรถไฟจากสถานีสตุตการ์ดไปลงที่สถานีมึนเชนสถานีกลาง Munich โดยใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมงยี่สิบนาทีค่ะ Munich ตั้งอยู่ทางใต้ของประเทศเยอรมนีและเป็นเมืองหลวงของรัฐบาวาเรียถือเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศรองจากเบอร์ลินและฮัมบวร์ก Munich ถือเป็นหนึ่งในเมืองที่มั่งคั่งและเศรษฐกิจดีที่สุดของยุโรป ตัวเมืองรายล้อมด้วยสถาปัตยกรรมกลิ่นอายบาวาเรียที่งดงาม โดยตัวเมือง Munich นั้นตั้งอยู่บนแม่น้ำอิซาร์เหนือเทือกเขาแอลป์ เสน่ห์ที่โดดเด่นของเมืองคลาสสิกแห่งนี้อยู่ที่ความเจริญรุ่งเรืองทันสมัยสอดประสานกลมกลืนไปกับประวัติศาสตร์อันยาวนานผ่านสถานที่และสถาปัตยกรรมต่างๆที่ได้รับการดูแลและอนุรักษ์ไว้เป็นอนุสรณ์อย่างดีเยี่ยมค่ะ แลนด์มาร์คใจกลางเมือง Munich ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกต้องมาเยี่ยมชมเมื่อมาถึงนครแห่งนี้ก็คือจัตุรัส Marienplatz หรือจัตุรัสพระแม่มารี นอกจากเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญที่มีชื่อเสียงที่สุดในกรุง Munich จัตุรัส Marienplatz ยังถือเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับคนที่มาท่องเที่ยวที่เมืองนี้ด้วยค่ะ ในบริเวณจัตุรัสประกอบไปด้วยศาลากลางเก่าที่มีซุ้มประตูและหอคอย ศาลาว่าการนิวทาวน์ สถาปัตยกรรมเสารูปปั้นของพระแม่มารีสีทอง น้ำพุปลา และหอคอยกล็อกเอนสเปล หอนาฬิกาที่มีชื่อเสียงระดับโลก โดยจะมีตุ๊กตาดนตรีออกมาเต้นระบำในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงเช้า และ ห้าโมงเย็น ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ยังใช้เป็นจุดนัดพบ จุดเช็คอินถ่ายภาพของนักท่องเที่ยวทั่วสารทิศทั้งในและต่างประเทศ และนคร Munich แห่งนี้ยังเป็นบ้านของทีมสโมสรฟุตบอลชื่อดัง บาเยิร์น Munich ซึ่งเป็นทีมที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จมากที่สุดในเยอรมนีด้วย นอกจากทิวทัศน์ที่สวยงาม สถานที่ท่องเที่ยวมากมาย มีความมั่งคั่งทั้งทางศิลปะวัฒนธรรม และสถาปัตยกรรมแล้ว Munich ยังขึ้นชื่อเรื่องเมนูอาหารและเบียร์อีกด้วยค่ะ และร้านอาหารแนะนำที่ขึ้นชื่อที่สุดของ Munich ก็คือโรงเบียร์ Hofbräuhaus โรงเบียร์เก่าแก่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง Munich ในบริเวณที่เรียกว่าจัตุรัสพรัสเซล และที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นโรงเบียร์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกค่ะ ภายในโรงเบียร์เป็นห้องโถงขนาดใหญ่ มีวงดนตรีที่เล่นเพลงพื้นเมืองบาวาเรียน นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะมาจากจุดไหนของโลก เมื่อมาเยือน Munich มักจะไม่พลาดแวะมาลิ้มชิมรสชาติของเบียร์ที่นี่ค่ะ Munich ยังมีบรรยากาศดี เหมาะแก่การเดินเล่นถ่ายรูปสวยๆ และยังเป็นเมืองที่มีถนนคนเดินเยอะมาก ถนนแต่ละสายเต็มไปด้วยร้านค้าที่มีตั้งแต่สินค้าแบรนด์ดัง ไปจนถึงงานฝีมือที่ออกแบบโดยดีไซเนอร์ท้องถิ่น ถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่ช้อปปิ้งสนุกที่สุดในยุโรปเลยค่ะ สถานที่สำคัญอีกแห่งใน Munich ที่ไมค์ได้ไปเที่ยวชมก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู Museum ตั้งอยู่ใกล้กับโอลิมเปียพาร์ค เป็นสถานที่จัดแสดงวิวัฒนาการของรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซึ่งมีต้นกำเนิดที่เมือง Munich ประเทศเยอรมนี ตึกที่เราเห็นเป็นอาคารรูปทรงกระบอกสูบรถยนต์คือสำนักงานใหญ่ ส่วนตึกที่มีลักษณะเป็นชามคือพิพิธภัณฑ์ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ควรต้องมานะคะ เพราะที่นี่มีรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ทุกรุ่นให้ชม พร้อมประวัติความเป็นมาอย่างละเอียด พิพิธภัณฑ์ใหญ่ ทันสมัย สวยงาม สะอาดตา มีร้านกาแฟและที่นั่งพัก รวมถึงร้านขายของที่ระลึกอยู่ภายในตัวอาคาร หลังจากเที่ยวในตัวเมือง Munich กันแล้ว วันต่อมาเราก็ได้เดินทางไปเที่ยวที่สถานที่ไฮไลท์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก นั่นก็คือปราสาท Neuschwanstein ปราสาทดิสนีย์อันโด่งดัง เป็นปราสาทที่ตั้งอยู่ในเทือกเขาแอลป์แถบรัฐบาวาเรีย สร้างในสมัยพระเจ้าลุดวิชที่สองแห่งบาวาเรีย เป็นปราสาทที่งดงามมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลก และเป็นต้นแบบของการสร้างปราสาทเทพนิยายเจ้าหญิงนิทราของวอลต์ดิสนีย์ เราเดินทางโดยรถบัสจาก Munich ไปลงที่หมู่บ้านโฮเอนชวานเกา โดยใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆ จากหมู่บ้านโฮเอนชวานเกา เราจะสามารถมองเห็นปราสาท Neuschwanstein และปราสาทโฮเอนชวานเกา ที่อยู่บนภูเขาได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ จากนั้นเราก็เดินขึ้นเนินไปตามถนนเพื่อไปซื้อตั๋วสำหรับเข้าชมปราสาทที่ Ticket Center การเดินทางขึ้นไปยังตัวปราสาท Neuschwanstein เราสามารถทำได้ทั้งเดินขึ้นไปเอง นั่งรถม้าหรือขึ้นรถบัสค่ะ มายเลือกการนั่งรถบัสขึ้นไปยังตัวปราสาท โดยรถบัสจะขับพาเราขึ้นไปตามแนวเขาที่คดเคี้ยวและชัน ไม่นานก็จอดให้เราลง
คนขับรถนี่ซิ่งน่าดูเลย นี่กำลังขึ้นไปปราสาทโชวานสไตน์นะคะ คนขับนี่ซิ่งมากเลยนะเนี่ย
Aber zur Lichterkette greifen, sollten Sie auch an das Portemonnaie denken, denn mit einem leichten Trick können Sie sich die hohe Stromrechnung
ทางคดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมา
nach Weihnachten sparen.
จากนั้นเราต้องเดินเท้าต่อขึ้นไปที่ตัวปราสาท โดยใช้เวลาเดินอีกประมาณสิบกว่านาทีก็ถึงตัวปราสาท
ทางไปปราสาท Neuschwanstein หมอกลงเยอะมาก
นี่วิว
หนาวมากๆ
ระหว่างทางที่จะไปนะคะ
โอ้โห
หนาวมากเลยค่ะ สององศานะคะเนี่ย
เนี่ยหมอกทั้งนั้นเลยที่เห็นเนี่ย หมอกทั้งนั้นเลย โอเค ไป let's go
อ่า
วันที่มายไปเป็นช่วงต้นเดือนธันวาคม อากาศหนาวมากและมีหมอกลงค่อนข้างหนา จึงทำให้มองเห็นตัวปราสาทไม่ชัดเจน แต่ก็ให้บรรยากาศที่สวยงามไปอีกแบบค่ะ และเนื่องจากที่นี่ไม่อนุญาตให้มีการบันทึกภาพใดๆภายในตัวปราสาท ไมค์จึงไม่มีภาพความสวยงามภายในมาให้ชมกันนะคะ จากนั้นก็เดินทางต่อไปยังพระราชวัง Linderhof ใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ สี่สิบ นาที พระราชวัง Linderhof เป็นพระราชวังที่เล็กที่สุดที่พระเจ้าลูดวิกที่สองแห่งบาวาเรียทรงสร้าง ตั้งอยู่ใกล้เมือง Oberammergau และเป็นปราสาทเพียงหลังเดียวที่พระเจ้าลูดวิกที่สองทรงสร้างเสร็จสมบูรณ์ โดยใช้เวลาในการสร้างทั้งหมด สี่ ปี พระองค์ได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างพระราชวังแห่งนี้จากการเยือนฝรั่งเศส และเป็นวังที่สร้างเลียนแบบพระราชวังแวร์ซายส์ของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่แห่งฝรั่งเศส ภายในตัวพระราชวัง Linderhof ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพนะคะ จากนั้นก็ได้แวะเที่ยวชมเมือง Oberammergau ที่อยู่ไม่ไกลจากพระราชวัง Linderhof เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆน่ารักที่มีชื่อเสียงด้านศิลปะการวาดภาพบนผนังที่เรียกว่ารุปเทลมาเรไรที่สวยงาม ทำให้บ้านเรือนและร้านค้าแทบทุกแห่งในเมืองนี้มีเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างมากมายให้มาเยี่ยมชมความงามของภาพวาดบนผนังของเมืองนี้ค่ะ สินค้าที่ขึ้นชื่อของเมืองนี้ก็คืองานไม้แกะสลัก ไม่ว่าจะเป็นรูปบุคคลในประวัติศาสตร์ของศาสนาคริสต์ ตุ๊กตา บ้านนก นาฬิกาคุกคูที่มีต้นแบบมาจากป่าดำ และงานแฮนด์เมดต่างๆมากมาย ที่เราสามารถซื้อกลับไปเป็นของที่ระลึกได้อีกด้วยค่ะ วันต่อมาเราก็เดินทางไปเที่ยวที่เมือง Salzburg ประเทศออสเตรียกันค่ะ เราตื่นนอนแต่เช้าตรู่เพื่อนั่งรถไฟจากสถานีมุนเชนไปลงที่ Salzburg โดยใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เมือง Salzburg เป็นเมืองเล็กๆในอ้อมกอดของภูเขาที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาแอลป์ที่แสนสวยงาม ที่นี่คือบ้านเกิดของคีตกวีเอกชื่อดังของโลก วอล์ฟกัง อมาเดอุส โมซาร์ท และยังเป็นฉากของภาพยนตร์เพลง The Sound of Music ภาพยนตร์เพลงคลาสสิกตลอดกาลที่เป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วโลก เมือง Salzburg เต็มไปด้วยศิลปะแบบบาโรกจนได้ชื่อว่าเป็นนครหลวงแห่งศิลปะบาโรกและได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก กลางเมือง Salzburg มีแม่น้ำซาลซักสีเขียวมรกตไหลผ่านกั้นระหว่างฝั่งเมืองเก่าและเมืองใหม่ โดยสองข้างทางมีบรรยากาศที่ร่มรื่นรายล้อมไปด้วยอาคารบ้านเรือนสไตล์บาโรกที่สวยงาม และมีวิวที่เป็นไฮไลท์สำคัญคือเฟสทุ่งโฮเฮน Salzburg ป้อมปราการโบราณที่มีอายุกว่า ห้าร้อย ปี ตั้งตระหง่านอยู่บนเขาใจกลางเมือง เราเดินผ่านซุ้มประตูเล็กๆเข้าไปยังสวน Mirabellgarten ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักจากฉากที่มาเรียและเด็กๆวิ่งร้องเพลงและเต้นรำกันอย่างสนุกสนานในภาพยนตร์เพลงคลาสสิกก้องโลก The Sound of Music สถานที่แห่งนี้ถูกยกย่องให้เป็นสวนสาธารณะที่สวยงามที่สุดใน Salzburg เป็นสวนแบบบาโรกที่ถูกสร้างในรูปแบบของเรขาคณิต ปกติแล้วสวนแห่งนี้จะตกแต่งด้วยดอกไม้หลากสีสันตระการตา แต่เนื่องจากมายไปในช่วงเดือนธันวาคม อากาศค่อนข้างหนาว จึงไม่มีดอกไม้ให้เห็นมากนัก สวน Mirabell ยังถูกประดับประดาไปด้วยรูปปั้นอันแสนวิจิตรตระการตา ซึ่งเป็นผลงานของออตทาวิโอ มอสโต ศิลปินชาวอิตาเลียน ภายในสวนจะเป็นที่ตั้งของพระราชวัง Mirabell พระราชวังสไตล์บาโรกที่ผสมผสานศิลปะระหว่างอิตาเลียนและฝรั่งเศสได้อย่างสวยงามและลงตัวมากค่ะ จากที่นี่เราสามารถเดินไปยังเขตเมืองเก่าได้ โดยเดินทะลุออกอีกด้านของประตูสวน Mirabell ก็จะถึงบริเวณเขตเมืองเก่า และจุดถัดไปซึ่งเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ต้องแวะมาเยี่ยมชม ก็คือ Makartsteg สะพานแห่งความรักเหนือแม่น้ำซาวซัก ที่เต็มไปด้วยกุญแจคล้องของคู่รักนับหมื่นคู่ทั่วโลก ซึ่งตอนนี้ชื่อใน Google Map ได้ตั้งชื่อให้สะพานแห่งนี้ใหม่ว่า Love Locks Bridge Salzburg ข้ามสะพานมาก็จะถึงเขตเมืองเก่า เราเดินทะลุเข้าถนนเกรไทเดกาสที่เป็นถนนช้อปปิ้งชื่อดังของเมืองนี้ สองข้างทางของถนนจะมีอาคารสวยงามที่ถูกประดับประดาไปด้วยป้ายชื่อต่างๆ อันเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเมือง มีร้านขายของที่ระลึก ร้านเสื้อผ้า ร้านช็อกโกแลต ร้านอาหาร และร้านแบรนด์เนมชื่อดังต่างๆ มากมาย ตั้งแต่แบรนด์ทั่วไปจนถึงแบรนด์สุดหรูให้เราได้เลือกช็อปตามอัธยาศัยค่ะ ร้านขายช็อกโกแลตสีแดงแบบนี้จะพบเห็นได้ทั่วไปในเมือง Salzburg ค่ะ ช็อกโกแลตโมซาร์ทคูเกิลหรือลูกบอลโมซาร์ทขายดีมากที่สุด ที่ดังที่สุดคือยี่ห้อ Mirabell เราสามารถซื้อเป็นของฝากจาก Salzburg ได้เลยค่ะ เดินไปตามถนนเกทไรเดกัสนิดเดียวก็จะถึงพิพิธภัณฑ์โมซาร์ทเกบัวสเฮาส์ เป็นบ้านสีเหลืองเลขที่ เก้า ซึ่งเป็นสถานที่เกิดของโมซาร์ท นักประพันธ์ดนตรีคลาสสิกชาวออสเตรียที่มีชื่อเสียงก้องโลก โดยเขาได้อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้มากกว่า ยี่สิบ ปี ต่อมาบ้านหลังนี้ถูกดัดแปลงให้เป็นพิพิธภัณฑ์ ภายในบ้านหลังนี้ออกแบบโดยโรเบิร์ตวิลสัน ศิลปินชาวอเมริกัน และได้มีการออกแบบให้เหมือนตอนที่โมซาร์ทมีชีวิตอยู่มากที่สุด เราใช้เวลาเดินเที่ยวชมและช็อปในเขตเมืองเก่าจนถึงเวลารับประทานอาหารเย็น เราเลือกร้านอาหารที่ได้ชื่อว่าเป็นร้านอาหารที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรป คือ StPeterStiffskulinarium ที่เปิดให้บริการตั้งแต่ปีคริสตศักราช แปดร้อยสาม StPeterStiffskulinarium ตั้งอยู่ภายในกำแพง Saint Peter's Abbey หรือโบสถ์เซนต์ปีเตอร์ เป็นอารามเบเนดิกติน และโบสถ์เก่าในเมือง Salzburg โบสถ์แห่งนี้ได้รับการพิจารณาว่าเป็นหนึ่งในอารามที่เก่าแก่ที่สุดในพื้นที่ที่พูดภาษาเยอรมัน และเก่าแก่ที่สุดที่มีประวัติอย่างต่อเนื่องตั้งแต่การก่อสร้างในปี หกร้อยเก้าสิบหก ร้านอาหารเก่าแก่แห่งนี้ได้รับการตกแต่งอย่างโอ่อ่า พาเราย้อนกลับไปยังคืนวันอันแสนเก่าแก่ นอกจากรสชาติอาหารที่ยอดเยี่ยมแล้ว ที่นี่ยังมีบริการที่น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งด้วยค่ะ ใครที่มาเที่ยว Salzburg แล้ว อย่าลืมแวะมาเยือนร้านอาหารแห่งนี้กันด้วยนะคะ แนะนำเลย โดยร้านอาหารแห่งนี้จะแบ่งออกเป็นสองชั้น ส่วนของชั้นกราวนั้นจะเป็นลักษณะของห้องโถงที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ ตกแต่งอย่างสวยงามให้บรรยากาศเก่าแก่ย้อนยุคเหมือนอยู่ในสมัยโบราณของยุโรป ส่วนชั้นบนจะทำเป็นห้องสำหรับการจัดเลี้ยงสังสรรค์ส่วนตัว ได้รับการตกแต่งอย่างวิจิตรงดงามตระการตามากค่ะ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว เราก็นั่งรถไฟจากสถานีกลาง Salzburg ไปลงที่สถานีมึนเชิญค่ะ และเราได้แวะดื่มไวน์ร้อนกันที่คริสต์มาสมาร์เก็ต เป็นการอำลาค่ำคืนสุดท้ายใน Munich ก่อนเดินทางกลับไปยังเมืองเมอร์กลิงเงินในเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ
ไวน์กันเต็มไปหมดเลยค่ะ ไวน์ร้อน
ทริป Munich และ Salzburg ครั้งนี้ไม่ใช้เวลาท่องเที่ยวทั้งหมด สาม คืน สี่ วัน เป็นอีกหนึ่งทริปที่เต็มไปด้วยความสุข ความประทับใจ และอยากกลับไปเยือนอีกครั้งค่ะ สำหรับคลิปนี้ไมค์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนคลิปหน้าไมค์จะนำความสุขความสนุกสนานในรูปแบบไหนมาบอกเล่าเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ ที่รับชมจนจบ เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ